เออ เฮ้ย plus point 40 point Pass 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 เออ โอ้ยเฮ้ย Sorry, sorry. Don't shoot, don't shoot, pass ball. เฮ้ย โอ้ย IQ player เฮ้ย You stop run, you stay corner ไป Why you time out? โอ้ย เอาเข้าไป มึงอยากเล่นมึงอยากเล่นเล่นเล่น you play play.
เฮ้ยเฮียเล่นไม่ได้สึกยังไง You hand up เอ้ย เห็นไหมเนี่ย wide open เนี่ย โอ้ย ทีพลอย ไอ้เหี้ย โดนอีกเข้ามาลุม พาสบอลเฮ้ย เออ เห็นไหมเนี่ย เออ เฮ้ย โอ้ยไอคิวฟ้าเฮ้ย โอ้ย
พี่ออมเล่นไหมคะ พี่ออม
เล่นเล่นเล่น
พี่ออมมีพี่ฟุกอลิ เหลือใครอีก คุณมาร์คสี่คน อีกคนนึงใครเล่นไหมครับ
Quarter 4ครับ หายคนหนึ่งก่อนเลย
เออถ้าไม่งั้นรอก็ได้นะครับ quarter สี่มันก็จบแล้วมั้ง
Quarter 4 3 นาทีครับ
ครับ
มันเล่นป้องกันกันยังไงวะเนี่ย
พี่ออมมี
เอาตำแหน่งไหน
PF ใช่ไหมพี่
มี
โอเคครับ
ที่ทำไว้มีทุกตำแหน่งอ่ะ
ก็ overtime จ้า
มี center อย่างเดียวที่ยังไม่เสร็จอ่ะ
พี่มีกี่ตัวนะ
เก้าตัว
โอ้โหยมีคนแซงปะละ
ไม่แต่มันเล่นจริงๆมันที่มันเล่นเล่นได้จริงๆมันมีกี่ตัวเองอะห้าตัวแล้วก็
อ๋อตอนเต็มเต็มเต็มหน่อยใช่ไหม
center เพิ่ง 80 เอง เออที่เหลือทำมาลองบิวอันนั้นเฉยอะ กะเก็บไอ้พวก daily
พี่ฟุกอยู่ไหมพี่
3 นาที 2 วิจ้ะ
อ๋อโอเค
อยู่ครับอยู่ครับ
โอเคครับ
กลิ่นมัน
คนไว้ให้ ทุ่มมีประชุม
ไปซ้อมยิงนะ
เนี่ยจังหวะ
ยังมีไหมเนี่ยเธอดีหนึ่งอะ
เอ้ยนำสักทีตึงเปี้ย
เดี๋ยวชวนให้ครับ
โอ้ย แป๊บหนึ่ง โอ้ตัวใครหลุดว่า เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออ ดูเพื่อนหน่อยเฮ้ย Play defense Play defense โอ้ย Sorry, sorry.
อ๋อโอเคค่ะ
ต่อเวลาแป๊บหนึ่ง
เต็นท์ไม่มาวันเนี้ยหรือมาดึก
ท่านก็คือกันได้พี่เติ้ง พี่เติ้งทำยังไงก็ได้ ให้กันได้
กัน ได้ได้
เล่น หนูเล่นกับพี่ไปตายหนึ่งแล้วหนูบอกแล้วกันไม่ได้ต้องให้พี่ฟางมาเล่นแล้วนะ
ขอเอาสควอตนะครับ
ฟังไปก่อนพี่ต่อเวลาอีกรอบหนึ่ง
3 ทุ่มหนูแวะประ
เออมันมีแอนิเมชันใหม่ๆอันไหนที่แบบสมควรต้องซื้อมาใช้ไหมเนี่ย
ตึงชิบแปง
แอนิเมชันอะไรคะพี่อม
แอนิเมชันซีซั่นใหม่อ่ะที่ไม่ได้เล่นมาซีซั่นแล้วไม่ได้เล่นเลยไง
มัน
เลย
มันจะ
ถ้า
ไม่รู้
สวิตช์ตัวทำไมไว้บัณฑิตเนี่ย
ตอนนี้มันเป็น ดีบุ๊กอะพี่มันเป็น season ของมัน
ดีบุ๊ก
ใช่ค่ะแต่ว่าแอนิเมชันเลี้ยงส่วนใหญ่คนก็จะใช้ถ้าตัวใหญ่ก็ส่วนใหญ่คนจะใช้โปร เพราะว่าเมจิกโดน nerf
อ๋ออืมอืมอืม อ๋อเหรอเมจิกโดน nerf ไปแล้วเหรอ
ใช่พี่มันยึกไปหนึ่งจังหวะก่อนจะ speed boost อะ
อ๋อ
ใช้โปร
ตีฟาวสิโว้ยมึงรออะไรวะนะ ไปยืนลูก เอ้ยต่อเวลาอีกรอบหนึ่งโคตรตึง
สควอตขึ้นไหมคะคุณมาร์ค มันหมุนหมุน ส่งไปแล้วค่ะ เลย พร้อมไหมครับ กดได้เลย
อื
อุ้ย มันรู้ว่าประชุม3 ทุ่ม
ไม่นะ
สวยสวย
โอ้ย
อืม
เครียด
โอ้
เป็นเครียดเลย
ยที่นี้อีกแล้วเหรอ
เครียดเลย
เล่นสกรีนเหรอ
เจ็ดแมง
6 ฟุต 5
Sorry, sorry. เออ wide open you shoot. มาจากไหนอีกวะ โอ้ย sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Help for defense, please. โอ้ย I 6 foot 8.
11%
สอรี่อะ
อื
โอเค
ม
เกือบแตก
แล้วพี่ออม พี่ฟุกหัวเลยครับ อุ้ยสวยพี่
สวยครับ โอ้ย
อุ้ย
โอ้ได้เลย
ห้า
จะไปขึ้นดังไปขึ้นหลังแป้นเฉย
double touch อุ้ยสวยแล้วครับ
อ่าไม่เวลาเข้ากันอ่ะมาร์คใช่ไหมไม่ต้องโดดตามอ่ะ ไล่ชูมือใส่ก็พอแล้ว เพราะมันจะติดแอนิเมชันตัวเบียดอ่ะมันถ้าโดดอ่ะตัวมันจะทะลุกันไม่ต้องโดดอ่ะ ครับผมครับ ลองดูลองดู ไอ้เหี้ยดัก intercept ยากจังวะ เอาเลย
เก็บไปดูดีกว่าอันนี้
คุณมาคัดค่ะ